สำนักข่าว9ล้านวิว รายงานข่าวโดยมานพ วรรณวงศ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย อิจฉาว่ะ อิจฉาจริงๆ กับผู้ว่าคนใหม่นะ เพราะว่าคืนนี้ผู้ว่าจะหิ้วนางงามไปนอนกอดบนเตียง2 ต่อ 2แล้ว ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ข่าว9ล้านวิวจะเล่าให้ฟัง ที่โรงแรมเอ็มเพรสเชียงใหม่เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีการแสดงความยินดีกับ Miss Thailand Classic Nation 2022 ที่มีชื่อว่านางพรหมภัสสร นิมมานกุลวิรัตน์ เธอเป็นใครมาจากไหน ข่าว9ล้านวิว มีเรื่องรายละเอียดเล่าให้ฟัง เพราะเธอเคยทำหน้าที่เป็นประธานชมรมสโมสรเลดี้เชียงใหม่นครพิงค์เมื่อหลายปีก่อน ช่วยกิจกรรมของสโมสรด้วยการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนการศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่ในนามสโมสร โดยเข้ามาเป็นสมาชิกเลดี้เมื่อปี 2548 สำหรับคู่สมรสของเธอก็คือนายพลอยพิสุทธิ์ นิมมานกุลวิรัตน์ ผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A1 ปีบริหาร 2565 ถึง 2566 ได้รับเชิญเข้าเป็นสมาชิกของสโมสรเมื่อตอนนั้นเธอเรียนมินิ MBA ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วเพื่อนได้ชวนรับเลือกให้เป็นสมาชิก เมื่อเป็นสมาชิกได้ไม่นาน ก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานเลดี้ไลออนส์ติดต่อกันถึง3สมัย เนื่องจากนายกสโมสรบางท่านไม่สามารถนำภรรยามาเป็นประธานเลดี้ได้ ก็ต้องเลือกเธอเป็นตำแหน่งทำหน้าที่แทนเนาะ จากนั้นสามีก็ได้รับเลือกเป็นนายกสโมสร เธอก็ต้องทำหน้าที่ประธานเลดี้อีก เมื่ออยู่ในเลดี้ไลออนแล้ว ก็ถูกเชิญเข้าไปเป็นสมาชิกของสโมสรไลออนเชียงใหม่เพชรนครพิงค์ เธอก็ทำหน้าที่กรรมการมั่ง เป็นรอง นายกหรือที่เรียกว่าอุปนายกบ้าง หลายสมัยเหลือเกิน และเธอเองก็ไม่พร้อมที่จะเป็นนายกสโมสร
Nation Ambassador ค่ะ
แล้วจู่ๆ
สงสัยเขาคงจะให้เรา
ก็มี
ทำงานให้เขามันก็คงไม่เป็นไรค่ะถือว่าเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติที่ไม่ได้คิดมาก่อนนะคะ
การประชุมใหญ่ที่เชียงใหม่ คือจะมีสมาชิกประมาณ 1,500 คนมาประชุมที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นเจ้าภาพ
มีครั้งหนึ่งนะไอ้
เธอก็ต้องรับเป็นนายกในปีนั้น เพราะว่าไม่มีใครเป็นแล้ว ก็ต้องกู้หน้าสโมสรละ ด้วยความมีน้ำใจความน่ารักของเธอเนี่ย ใครๆก็รักและอยากรู้ว่าเธอเป็นใคร ที่จริงเธอเป็นคนจังหวัดลำพูน แต่มาสมรสกับผู้ว่าคนเนี้ย แล้วก็มาทำธุรกิจ การค้าขายเล็กๆ ที่หมู่บ้านถวาย แหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งของคนต่างถิ่น เธอนะมาเปิดร้านเล็กๆ ในสมัยวัยรุ่นเนี่ย เป็นร้านเครื่องประดับ เธอก็ศึกษาค้นคว้าเรื่องเครื่องประดับเพชรพลอยทับทิมประมาณเนี้ย แล้วเข้าเรียนคอร์ส วิชาดูเพชรที่ศูนย์ศึกษาอัญมณีศาสตร์กรุงเทพเป็นเวลา2 เดือน และมาศึกษาเรื่องพลอยที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีก1คอร์สเป็นเวลา2 เดือนเช่นกัน เริ่มเปิดร้านประดับเพชรพลอย อยู่ที่บ้านถวายควบคู่กับการเปิดโรงงานทำหมอนใบชา ที่เปิดโรงงานมาแล้วหลายสิบปีเพื่อจำหน่ายทั่วประเทศส่งออกต่างประเทศเป็นบางส่วน และที่ไม่มีใครรู้เลยก็คือ การสะสมเครื่องประดับเพชรพลอยทับทิม ที่พรหมภัสสรฝากไว้ในตู้เซฟธนาคาร ซึ่งเธอจะเลือกเก็บเพชรพลอยและทับทิมที่มีเม็ดงามขนาดใหญ่หลายกะรัต เพราะจะไม่เหมือนใครที่มีอยู่ใน ท้องตลาดหรือในสังคม หรือที่ใส่ออกงานในงานสังคมเนี่ยจะไม่เจอดังนั้นในงานใหญ่ๆเท่านั้นที่เธอจะเบิกจากตู้เซฟมาใส่ออกงาน โดยสร้อยคอที่ใส่บ่อยๆและชอบก็คือชุดนพเก้า ที่มีมูลค่าสูงมาก แต่กับงานเล็กๆเธอไม่ค่อยสวมเครื่องประดับราคาแพงนัก จะเป็นเครื่องประดับ ที่มีผู้สวมใส่ทั่วๆไปเท่านั้น สำหรับของรักของหวงของเธอนั้น เธอก็มีการแบ่งปันขายให้กับ คนที่ชอบเหมือนกันนะ แต่ต้องเป็นคนที่รู้จักสนิทสนมกัน เพชรเม็ดงามหรือพลอยน้ำดีส่วนใหญ่ เธอถูกชะตาคนนั้น เธอก็ขายให้เนาะ นอกนั้นเธอไม่ให้หรอก หากเธอดูแล้วไม่ถูกชะตาเนี่ย ไม่มีทางจะ ให้หรือให้ราคาสูงมาก เพื่อให้เขาปฏิเสธที่จะซื้อ สำหรับที่โชว์ในร้านทุกชิ้นไม่มีปัญหา เธอจำหน่ายทุกชิ้นในราคาปกติ ในปี 2565 ถึง 256 นี้ สามีเธอได้ก้าวสู่ตำแหน่งอันทรงเกียรติคือเป็นผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A1 เธอจึงได้อยู่ในตำแหน่ง คู่สมรสผู้ว่าการโดยอัตโนมัติ เหมือนบุญดลบันดาลจริงๆ อยู่ๆ ดร.กนกพรรณ จุลคำพา ก็แจ้งมาว่าจะนำมงกุฎตำแหน่ง Miss Thailand Classic Nation 2002 มามอบให้ คิดอยู่นานว่าจะรับดีหรือไม่ แต่ไม่ทันได้คิด เพราะเธอบินมาแล้ว นำมงกุฎมาแล้ว มาจัดงานแสดงความยินดี จัดงานแบบฉุกละหุกเหลือเกิน มาฟังดร.กนกพรรณเล่าให้ฟังดังนี้ครับ
ความเป็นมานะคะคือจากกองประกวดนางงามของเราระดับเวทีโลกนะคะเราเป็นคนที่จัดประกวดนางงามมานี้ประมาณ30 ปีจากสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ย้ายมาพำนักที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็นางงามนี้เรามี2อย่างนะคะของเวทีโลก1ผ่านจากการสัมภาษณ์2ผ่านจากประกวดขึ้นบนเวทีนะคะน้องผลพศรนี้เป็นคนที่เราดูใจเราดูผลงานของน้องเขามา5ปีเต็มๆถึง3ปีเต็มๆก่อนที่น้องเขาจะได้รับตำแหน่ง Mrs. Thailand Nation Classic นะคะเพื่อไปทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินให้กับสังคมแล้วก็ให้กับประชาคมโลกซึ่งจะนำชื่อเสียงของไทยแลนด์นี้ไปเผยแผ่วัฒนธรรม นะคะด้านการท่องเที่ยวการค้าและการศึกษาและก็ด้านของวัฒนธรรมหมายถึง พระพุทธศาสนาของเราด้วยคือศาสนาของเราด้วยค่ะเราก็ภูมิใจมากเลยน้องเขาคิดว่าเหมาะที่สุดนะคะที่จะต้องสวมมงกุฎและสายสะพายนี้เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ที่น้องเขาจะต้องเดินทางไปที่ประเทศแคนาดาที่ไปทำภารกิจที่โน่นค่ะ ค่ะ
ประมาณเดือนไหนครับ
เห็นว่าน้องจะไปเดือนนี้นะคะ
เป็นเดือนนี้
ค่ะแบบว่าจริงๆแล้วงานนักข่าวก็รอน้องเขาอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะที่จะไปจัดขึ้นวันที่7นี้
7นี้
ในรายการของไอ้มอบรางวัลของฐานันดรนะคะนางงามทีมงานของเราก็จะไปผู้บุคคลที่ทำคุณให้แผ่นดินแล้วก็สังคมให้กับแผ่นดินค่ะ
ประเทศไทยมีเมียกี่คนละ
เยอะมากเลยค่ะทำงานอย่างเดียวเลยนะคะรุ่นเรามีรุ่นมิสซิสนะคะแล้วก็รุ่นมิสก็1 21ถึง29นะคะอันนี้ด้านการศึกษาและด้านท่องเที่ยวนะคะอายุรุ่นนี้แต่รุ่นของ30ถึง49นี้รุ่นนักพัฒนาด้านพาณิชย์โดยตรงเลยค่ะเป็นศูนย์กลางของแลกเปลี่ยนสินค้าการเป็นนางงามมาตรฐานของเราเราต้องทำคุณให้ประโยชน์กับแผ่นดินนำเม็ดเงินเข้ามาสู่ประเทศไทยค่ะใน รุ่นนี้ค่ะแล้วรุ่นคลาสสิกก็คือรุ่น45 up นะคะเป็นรุ่นที่คลาสสิกที่น้องเขามีใช่ค่ะมีประสบการณ์ทุกอย่างนะคะด้าน การทำงานทางด้านสังคมความสวยมาอันดับหนึ่งมาตรฐานความดีข้างในข้างนอกอีกเหนือมาตรฐานนั้นขึ้นไปอีกค่ะแล้วความสามารถและการให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างน้องเขาเหมาะสมที่ได้รับตำแหน่งนี้ที่จะไปสู่ประเทศสู่เวทีโลกประชาคมโลกในการที่ไปพบปะ สังสรรค์หรือว่าเผยแผ่ประเทศไทยค่ะนะคะ
ภาคเหนือนี่มีมากี่คนแล้ว
มาสองคนแล้วค่ะ
สองคนคนแรกที่ใคร
สอง สองก็แรกคุณระยะนะคะ
ภรรยาอ๋อ
ค่ะคุณระยะอิสรยศค่ะเขาเปลี่ยนนามสกุลแล้วแต่ก่อนน้องเขาใช้เหลือลายอยู่คุณพิมพ์มามอบตำแหน่งให้น้องเขาแล้วเมื่อ5 ปี 6 ปีที่แล้วค่ะน้องเขาก็ยุ่งมากเลยทำงานให้กับสังคมมาตลอด busy มาตลอดเลยนะคะเราก็น้องเขาก็หมดหน้าที่แล้วเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะคะ ถ้าน้องคนไหนทำไม่ได้เราก็พยุงกันไปให้ถึงที่จุดหมายปลายทางถ้าไม่ถึงก็ควรที่จะ retire ไปแบบนี้นะคะนี่เป็นท่านที่สองและท่านที่สามเลยนะคะนางงามนอตเทิลนะคะคุณประภัสราค่ะนะคะกับคุณภัสรานะคะที่เรามามอบตำแหน่งคราวที่แล้วนี้เราได้มีโอกาสได้เข้าพบผู้ว่าของเรา ในปีนั้นคุณมีก็จำชื่อท่านไม่ได้ขอกราบอภัยมาในที่นี้ด้วยนะคะเมื่อ3 ปีที่แล้วค่ะน้องประภัสราสรุปแล้ว3ท่านนะคะที่เชียงใหม่นี้ค่ะประสบความสำเร็จหมดเลยค่ะ การที่เรา มาสัมภาษณ์นางงามนี้เราไม่ได้ถามเกี่ยวกับว่าเรื่องเป็นมาไปมายังไงเราเอาธรรมจัดสรรดูก่อนนะคะว่าเอ๊นะ ความสวยของน้องเขาก็ผ่านแล้วนะขอดูด้านจิตใจซิว่าผ่านไหมนะคะเขาผ่านผ่านผ่านในเมื่อผ่านด้านจิตใจความงามแล้วอย่างอื่นจะไม่ผ่านเหรอคะ พร้อมที่จะคืนเวลาให้กับแผ่นดินค่ะถูกต้องไหมคะ ค่ะนั่นคือบุคคลที่เราสรรหาค่ะเราหาเจอที่เชียงใหม่คุณพิมพ์เป็นคนอุดรธานีโดยตรงเลยนะคะ <laughs> More than I can say โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้เลือก โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย